สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้ก็พบพ้อกันคือเก่า มื้อนี้พบพ้อกันยามเช้าๆ พี่น้อง มื้อนี้พ่อคอมก็พาพ่อแม่พี่น้องเลาะเก็บเห็ดเนาะ มื้อนี้ <laughs> อุปกรณ์พ่อคอมก็ถือมาก็แม่นมีดปลายแหลมคือเก่าพี่น้อง เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาพี่น้องเอ้ย ลงมือเก็บเนาะ เพราะว่าบ่อนเห็ดออกนี่ก็อยู่แคมไฮ่นา เดี๋ยวสิมีมือที่สามมาพ้อพี่น้อง ขอเก็บก่อน ส่วนว่าเห็ดนี่ก็ออกเนาะ ดินก็จะเริ่มแห้งแล้วพี่น้อง เพราะว่าฝนนี่ก็บ่ได้ตกมาหลายมื้อแล้ว ดอกเห็ดก็ยังงามอยู่เลยพี่น้อง แต่ความคิดว่าเห็ดนี่ยาออกแล้วเนาะ เพราะว่ามันออกแต่ดนๆ แล้วพี่น้อง ส่วนบ่อนนี่ก็ดอกของเพิ่นก็งามๆ พี่น้องเอ้ย ดอกอ้า บานกับบานอ้าเนาะ พ่อคอมก็บ่ได้คิดว่าสิพ้อดอกพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเห็ดเนี่ยเพิ่นก็ออกมา ว่าหลายแล้วพี่น้อง หลายมื้อแล้ว เป็นทิตย์แล้วบ่จัก คันบ่กว่าเด้อ เห็ดปวกออกนี่ ส่วนดอกนี้เห็นพระเอกของเพิ่นพี่น้อง จุ่มนี่บ่ธรรมดา โอ้ย ขนาดว่าแคมไฮ่นาก็ยุงก็ยังหลายพี่น้องเอ้ย <laughs> บินวีวีอยู่ มื้อนี้ก็สิบ่ตกใจคือเก่าพี่น้องเอ้ย เพราะว่าไผก็คือสิอย่าเลาะหาแล้วแหละ เห็ดนี่ก็ได้ แต่ว่าคอมเนาะ เลาะ ไคแต่ว่าตีนของเพิ่นยังบ่ได้เลิกพี่น้อง เพิ่นออกตื้นๆ หนึ่ง หากะพ้นก็มีพี่น้องนี่ โอ้ย ยังน้อยๆ ก็มีพี่น้อง ลุ่มนี่ น้อยๆ ก็ดอกใหญ่พี่น้อง เพิ่นยังบ่ทันได้พ้นแต่ดิน โอ้ย แตกครับพี่น้อง ดอกเห็ดก็เกิดบ่อนแห้งพี่น้อง เก็บมาจากบ่อนนั่นก็งามพี่น้องเอ้ยแต่บ่หลายปานใด แล้วก็มาอีกบ่อนนี้เนาะ เพราะบ่อนนี้ก็เกิดในหัวโพน ดอกแห้งๆไป เพิ่นออกแต่หัวโพนพี่น้อง และในตอนนี้พ่อคอมก็พ้ออีกแล้วพี่น้อง เห็ดก็ได้ ดอกของเพิ่นก็สิประมาณนี้ดอกพี่น้อง เพราะว่าฝนบ่ตก ปวกแห้ง ถ้าเจ้าแห้งก็ยังบ่ทันแห้งดอกพี่น้อง ดินก็ซุ่มอยู่ หากเพิ่นแห้งลม ลมพัด คอมสิบ่ได้จิ้ม ดึงเอาเลยหมู่นี่ นี่ก็แม่นผลงานมื้อนี้พี่น้อง ได้ส่ำนี้พี่น้องเอ้ย ดอกเห็ดก็ได้ ได้พอแกง แกงหน่อยหนึ่ง นี่แหละ มีแต่ดอกจูมๆพี่น้องเอ้ย นี่ละ ตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนเรียบร้อยเนาะ ให้แม่คอมเพิ่นนั่นน่ะ จัดระเบียบดอกเห็ดให้
ตัวนี้ดอกบานทางนี้พี่น้อง
นี่ดอกบานพี่น้อง กองออยอยู่บ่อนนี้เนาะ ดอกบาน มีเห็ดตับทอก แล้วก็เห็ดอีสัง หลายแนว เห็ดนาแหล่ พ่อคอมก็เก็บมานำ
อันนี้เห็ดนาแหล่ มันจัดอยู่ในประเภทอันเห็ดรวมมิตร เห็ดดิน เห็ดหญ้านะพี่น้อง
เห็ดอันนี้เลยเก็บมาพี่น้อง
อันนี้เป็นเห็ดข่าเด้อพี่น้อง นี่เริ่มออกแล้วเห็ดข่าเนาะ
เห็ดข่า
ถือว่าหล้าสวยสมควรแล้วได้เห็ดข่า เห็ดอันนี้ออกนี่พี่น้อง
หลายบ่พี่น้อง
ปกตินี่คันเห็ดอันนี้ออกนี่เป็นเดือน 9 เดือน 10 แล้ว
จังได๋คลิปวิดีโอเฮามา คลิปวิดีโอเฮามาฮอดนี้ก็ได้ลาพี่ลาน้องลงแต่เพียงส่ำนี้พี่น้องเอ้ย พ้อกันในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สบายดี